ในสมัยก่อนณหนองน้ำขนาดใหญ่ กองทัพของท้าวอุเทน
เออเออ
ได้มาพักที่แห่งนี้หลังจากที่ไปทำการรบมา
เหนื่อยชะมัดเลย
แต่เดี๋ยวก่อนก่อนที่จะเข้าเรื่องกัน เรามาทำความรู้จักกับท้าวอุเทนกันดีกว่า ท้าวอุเทนหรืออีกชื่อคือพระภักดีเดชะ เป็นเจ้าเมืองประจันตคาม เขาคือผู้นำที่กล้าหาญ เมื่อปี 2376 เขาได้ร่วมการรบศึกเวียงจันทน์ตีกองทัพเจ้าอนุวงศ์แตกพ่าย และร่วมในกองทัพขับไล่ข้าศึกยวนออกไป ไปต่อ
โอ้โอ
ซึ่งมีหอยมากมายหลายชนิด พวกเขาจึงได้นำหอยเหล่านี้มาประกอบอาหาร
รับไปสิทานให้อร่อยอร่อยนะ
โอ้ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากค่ะ
จากนั้นจึงมีชื่อว่าหนองหอย เวลาผ่านไปก็ได้มีบ้านเรือน ชุมชนเกิดขึ้นมา จึงเรียกชุมชนนั้นว่าบ้านหอย จนถึงทุกวันนี้นี่เอง โดยที่ตั้งของบ้านหอยตั้งอยู่ที่อำเภอตอนใต้ของอำเภอประจันตคาม ห่างจากที่ว่าการอำเภอ จันตคาม 6 กิโลเมตร มีเนื้อที่ 23,608 ตารางกิโลเมตร เป็นที่ราบสูง มีชุมชนเกาะเป็นกลุ่มๆ มีคลองธรรมชาติไหลผ่านหมู่บ้าน และอาชีพหลักของที่นี่ก็คือเกษตรกร แล้วก็ยังมีอาชีพเสริมอีกด้วย นั่นก็คือการขายผลิตภัณฑ์จากไผ่นั่นเอง เนื่องจากที่นี่มีไผ่มากมายหลายชนิด ถ้าอย่างนั้นเรามาทำความรู้จักกับชนิดของไผ่กันดีกว่า เอาละครับ เรามาเริ่มกันที่ไผ่เลี้ยงกันดีกว่า ไผ่เลี้ยงเป็นไผ่ขนาดกลาง ลำต้นตรง เนื้อหนา มีสีเขียวเข้ม ไม่มีหนาม มีเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ 3-7 เซนติเมตร แล้วก็สูง 8-12 เมตร ประโยชน์ที่ใช้ ใช้ทำบันได ใช้ทำเฟอร์นิเจอร์ หน่ออ่อนสามารถบริโภคได้ แล้วก็ทำหลักไม้สำหรับเพาะเลี้ยงหอยแมงภู่ ไผ่รวก เป็นไผ่ขนาดค่อนข้างเล็ก เง่ารวมเป็นกอแน่น กาบหุ้ม ลำต้นรัดแน่น ไม่หลุดจนแก่ ยอดกาบเรียงสลับสองแถว ทนแล้งได้ดี ประโยชน์ที่ใช้ ใช้ทำเข่ง ใช้ทำถ่าน ใช้ทำสุ่มไก่ แล้วก็ขายลำต้น ไผ่สีสุก เป็นไผ่ขนาดใหญ่ ลำต้นเส้นมีความยาวรอบวงประมาณ 8-12 เซนติเมตร ลำต้นสูงประมาณ 15-20 เมตร ลำต้นตรงโคนเล็ก ลำต้นผิวเรียบแข็ง ประโยชน์ที่ใช้ ใช้ทำแผงขายของ แล้วก็สานลำแพน ไผ่ดำ แตกกอเป็นพุ่มแน่น สูง 1-2 เมตร ลำต้นผอมเล็ก แต่ลำป้องยาว 20-30 เซนติเมตร ผิวเกลี้ยง สีเขียวอมม่วง ก้านคล้ายใบเฟิร์น ประโยชน์ที่ใช้ นิยมนำมาเป็นไม้ประดับ แล้วก็ขายลำต้น ไผ่ตรงเป็นไผ่ประเภทเหง้าขนาดใหญ่สูง 20-30 เมตร ลำต้นตรงขึ้นกันเป็นกอค่อนข้างแน่น ส่วนยอดลำต้นโค้ง ประโยชน์ที่ใช้ ลำใช้ในการก่อสร้าง ทำเฟอร์นิเจอร์ และก็เครื่องจักสาน ส่วนของลำต้นไผ่ที่แก่จัดสามารถนำมาทำเป็นผืนระนาดเอก ระนาดทุ้ม แล้วก็หน่อใช้ทำอาหาร ไผ่เขียว ลำต้นตรง ผิวมันก็ไม่แน่น ไผ่เขียวเป็นไผ่ใช้ลำ เติบโตได้ดี ทนน้ำท่วมได้ดี ทางภาคใต้นิยมปลูกริมน้ำ ประโยชน์ที่ใช้ ใช้ทำตอกสานหมวก ใช้ทำนั่งร้าน ใช้ทำพัด แล้วก็ขายลำต้น